สวัสดีค่ะนักเรียน อันนี้เป็นข้อสอบวิชาภาษาอังกฤษนะคะ บทที่ 1 เก็บคะแนน 10 คะแนนค่ะ เดี๋ยวคุณครูเวจะมาอธิบายแต่ละข้อนะคะ ว่าแต่ละข้อเนี่ยมีความหมายยังไงบ้าง แต่คุณครูจะไม่บอกความหมายโดยตรงนะคะ อาจจะมีแค่บางข้อที่บอกบ้าง แล้วก็บางข้อเนี่ยให้นักเรียนสืบค้นจากอินเทอร์เน็ตบ้างนะคะ ต่อไปเรามาดูข้อที่ 1 กันเลยค่ะ ข้อที่ 1 เขาถามว่า What is it? What is it? รูปภาพอันนี้ค่ะคืออะไร คืออะไรคะจากที่เราเคยเรียนไป มันคือไม้บรรทัด ไม้บรรทัดภาษาอังกฤษเนี่ยคืออะไรคะ ข้อที่ 1 a pen a pen หรือ pen นั่นเองค่ะ ใช่หรือเปล่า ข้อ B นะคะ pencil pencil ใช่ไหม ข้อ C ruler ruler ใช่หรือเปล่า ถ้านักเรียนอยากรู้ว่าความหมายของคำศัพท์แต่ละคำอะค่ะ แปลว่าอะไร เราไปหาจากในไหนได้คะ Google นะคะ นักเรียนไปหาได้จาก Google ได้เลย หรือใครที่จำได้นะคะ น้องก็ทำไปได้เลย ใครที่บอกว่าตอบข้อ A น้องกากบาทเลยค่ะ ข้อ A pen หรือใครบอกว่าไม่ใช่ค่ะ ตอบข้อ B น้องก็กากบาทเลยข้อ B หรือใครบอกว่าไม่ใช่ ตอบข้อ C ค่ะคุณครูน้องก็กากบาทในข้อ C เลยคำศัพท์คุ้นๆไหมคะเป็นอุปกรณ์การเรียนนั่นเองค่ะ มีดินสอยางลบปากกาใช่ไหมคะ แต่ละคำเนี่ยแปลว่าอะไร เดี๋ยวคุณครูจะมาอ่านให้ฟังอีกหนึ่งครั้งนะคะ ข้อ A pen pen ข้อ B pencil pencil ข้อ C ruler ruler ใครตอบข้อไหนกากบาทข้อนั้นได้เลยค่ะ ทันไหมคะ ถ้าไม่ทันนักเรียนกดหยุด stop ไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ไปหาคำศัพท์ใน Google นะลูกนะ อันนี้ยังง่ายๆอยู่นะคะ ต่อไปข้อที่ 2 ข้อที่ 2 เขาถามว่า What is this? What is this? นี่คืออะไร คืออะไรคะลูก ยางลบ อุปกรณ์ของเรานั่นเอง ยางลบภาษาอังกฤษคืออะไรคะ ข้อ A eraser eraser ข้อ B pencil case pencil case ข้อ C book book คุ้นๆไหมคะถ้าเรารู้แล้วว่าความหมายข้อใดข้อหนึ่งเนี่ยแปลว่าอะไร เราก็ตัดช้อยออกไปเลยค่ะ เราเอาข้อที่เรามั่นใจนะคะ ใครตอบข้อ A ใครตอบข้อ A ก็กากบาทข้อ A ใครตอบข้อ B ก็กากบาทข้อ B ใครตอบข้อ C ก็กากบาทข้อ C เลยค่ะลูก โอเคไหมคะยางลบง่ายๆนะลูกนะ ต่อไปข้อที่ 3 What is that? What is that? นี่คืออะไรอ่ะ นั่นคืออะไรนั่นคืออะไรคะอันนี้ในรูปภาพมีอะไรอยู่บ้างคะลูกมีสมุด แล้วก็มีอะไรอีกคะมีปากกา ลองมาดูนะคะว่าคำศัพท์เนี่ยเขาให้คำว่าอะไรมาบ้าง ข้อ A school bag school bag ข้อ B notebook notebook ข้อ C crayon crayon ตอบข้อไหนคะตอบสมมติตอบข้อ A ก็กากบาทข้อ A เลยนะคะ ตอบข้อ B ก็กากบาทข้อ B ตอบข้อ C ก็กากบาทข้อ C น้องกากบาทได้แค่1ข้อเท่านั้นนะคะ ถ้าใครกากบาทเกิน2ข้อเนี่ยคุณครูจะให้ผิดทันทีนะ ต่อไปข้อที่ 4 ค่ะ ข้อที่ 4 It is a school bag sorry ค่ะ It is a school bag เป็นประโยคบอกเล่านั่นเองค่ะ It is a school bag นั่นคือนี่คืออะไรคะ มันคือกระเป๋านักเรียนใครฟังทันบ้างเอ่ย กากบาทเลยค่ะข้อนี้ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ ต่อไปข้อที่ 5 This is my pencil case. This is my pencil case. นี่คือ pencil case ของฉันเองข้อไหนคือ pencil case คะ
Raisin.
คุ้นๆไหมคะกากบาทเลยค่ะใครคุ้นๆคำว่า pencil บ้างคะถ้าเห็น pencil แล้วข้อนั้นแหละค่ะ ตอบได้เลย ต่อไปข้อที่ 6 นะคะ ข้อที่ 6 เนี่ยเป็นบทสนทนาระหว่างแซมกับใครคะบ๊อบบี้แซมถามบ๊อบบี้ว่า How are you? How are you? เธอเป็นยังไงบ้าง สบายดีหรือเปล่า บ๊อบบี้จะตอบว่าอะไรคะ I am จุดจุดจุดถ้าเขาถามว่าเธอสบายดีหรือเปล่า เราต้องตอบว่าอย่างไรคะ ฉันสบายดีใช่ไหมคะฉันป่วย ฉันไม่สบาย เป็นต้นใช่ไหม แต่ว่าข้อ choice เนี่ย A B C เนี่ยเขาบอกว่าอะไรมาดูค่ะ ข้อ A fine I am fine I am fine ใครว่าข้อ A ตอบข้อ A ค่ะ ต่อไปข้อ B I am Bobby. I am Bobby. ฉันชื่อบ๊อบบี้ใช่ไหมลูกมันสอดคล้องกับคำถามไหมคะใครคิดว่าโอ้ใช่ครับครูก็กาข้อ B เลยลูก ต่อไปข้อ C I am me. I am me. ฉันคือฉันใช่ไหมคะใช่ไหมลูกใครที่ยังไม่เข้าใจอีกหนึ่งครั้งนะคะแซมถามว่า how are you เธอเป็นยังไงบ้างสบายดีหรือเปล่านะคะบ๊อบบี้ก็ตอบว่า I am fine. I am fine ฉันสบายดี ข้อ B I am Bobby ฉันชื่อบ๊อบบี้ข้อ C I am me เอาฉันคือฉัน ใช่ไหมคะใครที่รู้คำตอบแล้วตอบได้เลย ต่อไปข้อที่ 7 นะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะแป๊บเดียวเรามาถึงข้อที่ 7 แล้ว ข้อที่ 7 เป็นบทสนทนาระหว่างทอมกับเจนนี่นะคะ ทอมไม่รู้ถามอะไรแหละ แต่เจนนี่บอกว่า I am fine. I am fine เอาฉันสบายดี เจนนี่บอกว่าฉันสบายดี คุ้นไหมคะ แสดงว่าทอมต้องถามอะไรเราแน่เลยใครคิดว่าข้อ A How old are you? How old are you? เธออายุเท่าไหร่ ใช่ไหมลูกใครคิดว่าข้อ B How do you do? How do you do? ใช่ไหมคะ How do you do เนี่ยใช้ในการถามเวลาเจอกันครั้งแรกนะคะ ต่อไปข้อ C ข้อ C How are you? How are you? คุ้นๆไหมคะ คุ้นๆจากข้อที่ 6 ไหมคะคุณครูไม่บอกนะว่าข้อที่ 7 เนี่ยข้อ C แปลว่าอะไร แต่ว่าข้อที่ 6 คุณครูได้บอกความหมายไปแล้วนะคะเมื่อกี้ ใครที่จำได้ตอบเลยค่ะ ต่อไปข้อที่ 8 ค่ะ ข้อที่ 8 นะคะ บ๊อบบี้คุยกับจิมมี่ บ๊อบบี้ไม่รู้ถามอะไรจิมมี่แหละ แต่จิมมี่บอกว่า There are nine crayons. There are nine crayons. มีสีเทียนอยู่ทั้งหมด 9 แท่งนั่นเอง ใช่ไหมคะแสดงว่าประโยคคำถามเขาต้องถามอะไรคะลูกเมื่อจิมมี่บอกว่ามีสีเทียนอยู่ 9 แท่ง แสดงว่าบ๊อบบี้ก็ต้องถามจำนวนของสีเทียนใช่ไหมคะเรามาดูค่ะ ข้อ A What is it? What is it? มันคืออะไร ใช่ไหมคะใครว่าข้อ B What's this? What's this? นี่คืออะไร ใช่ไหมลูกไม่ได้ถามเกี่ยวกับจำนวนเลยใช่ไหมคะ ต่อไป How many crayons are there? How many crayons are there? มีสีเทียนอยู่จำนวนเท่าไหร่รู้คำตอบหรือยังคะ กากบาทได้เลย ต่อไปข้อที่ 9 ค่ะ How many erasers are there? How many erasers are there? เป็นการถามอะไรคะ คล้ายๆกับข้อ C ของข้อที่ 8 เลยเมื่อกี้ เป็นการถามจำนวนของยางลบนั่นเอง ไหนลองมานับซิว่ายางลบมีเท่าไหร่ มานับค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 ได้จำนวนหรือยังคะ ใครคิดว่าข้อไหนกากบาทลงไปได้เลย ต่อไปข้อที่ 10 ค่ะ ข้อสุดท้ายแล้วนะคะ ข้อที่ 10 คุณครูถามว่า What have you got in your school bag? What have you got in your school bag? เรามีอะไรอยู่ในกระเป๋านักเรียนของเราบ้าง เรามีอะไรบ้างคะ มีสมุด อันนี้ก็สมุด มีอะไรอีกลูก ดินสอ สีเทียน มีกาว มีไม้บรรทัด มีกรรไกร มีแอปเปิลใช่ไหมคะลูก อันนี้น่าจะเป็นอะไรคะ น่าจะเป็นสีหรือว่าอะไรคะ อาจจะเป็นปากกาก็ได้ใช่ไหมคะ แต่ว่าเรามองไม่ชัดนะลูกนะ เรามาดูช้อยค่ะว่าข้อไหนถูกที่สุด ข้อ A I have got a ruler and pencil case. I have got a ruler and pencil case. ฉันมีอะไรคะ มีไม้บรรทัดและกระเป๋าดินสอ กล่องดินสอใช่ไหมคะ มีไหมลูก ถ้าคิดว่ามีอยู่ในกระเป๋าน้องก็กากบาทข้อ A ได้เลยค่ะ ต่อไปข้อ B นะคะ I have got a book and an eraser. I have got a book and an eraser. ฉันมีอะไรคะ หนังสือและยางลบ มีไหมคะ ใครที่เห็นว่ามีน้องก็กากบาทข้อ B ได้เลยค่ะ ต่อไปข้อ C นะคะ I have got pencils. มีอะไรคะ ดินสอ and crayons และอะไรคะ สีเทียนมีไหมคะ ใครที่คิดว่ามีอยู่ในกระเป๋ากากบาทลงไปได้เลยค่ะ ทั้งหมด 10 ข้อก็เสร็จแล้วนะคะ คุณครูได้อธิบายไปทั้งหมดแล้ว ใครที่ฟังไม่ทันนะคะ ให้น้องดูวิดีโอซ้ำนะคะ อีกรอบนึงนะลูกนะ ข้อไหนที่ไม่รู้ความหมายค้นหาในไหนคะลูก ใน Google ได้เลย โอเคไหมคะ ใครที่ทำข้อสอบเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะตรวจแล้วก็แจ้งคะแนนไปให้ทราบในภายหลังนะคะ โอเค goodbye นะคะ